ครับสำหรับท่านไหนที่สนใจงาน handmade นะครับพวงกุญแจ งาน paint สีอะคริลิกบนไม้สนนะครับผม นะครับแล้วก็ผลงานวาดสีน้ำมันสีอะคริลิกแล้วก็งานลายไทยนะครับจะอยู่ในเพจนะครับอยู่ในลิงก์ด้านล่างนะครับสนใจก็ติดต่อทักได้ในเพจนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาวาดวงกลมนะครับก็จะมาวาดแรเงา เดี๋ยวสักครู่นะครับจัดพื้นที่กันนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการวาดวงกลมนะครับแล้วก็การแรเงานะครับ เดี๋ยวจัดแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมี ดินสอ EE นะครับตอนนี้ก็จะทู่หน่อยนึงนะครับไม่ได้เหลา เดี๋ยวมาเริ่มร่างกันเลยครับ ถ่ายเป็นแนวตั้ง นี่ก็เริ่มร่างวงกลมก่อนนะครับ ลบเส้นที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับ นี่เรามีแปรงครับ นี่เป็นแปรงปัดหน้านะเอามาใช้ปัดยางลบนะครับ แสงจะเข้าด้านนี้นะครับ กำหนดแสง อันนี้ก็จะเริ่มไล่น้ำหนักนะครับ ดึงเส้น ปัดไปทางซ้ายนะครับเป็นเส้นเฉียงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเงา ตรงนี้เป็นเงานะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีใครเข้ามาดูครับแล้วก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆครับ เราจะทำเป็นเส้นเฉียง 45 องศานะครับ จะไล่น้ำหนักไปเรื่อยๆครับ น้ำหนักที่1ก็จะอยู่ ตรงด้านในสุดครับ ลงน้ำหนักเบาไปก่อนนะครับค่อยๆไล่ไปครับ ชึบชึบชึบ ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาดู1คนนะครับ ก็กลับสวัสดีนะครับวันนี้เราจะมาวาดวงกลมนะครับแล้วก็การวาดแรเงานะครับ อันนี้จะถ่ายเป็นแนวตั้งนะครับแต่ผมวาดเป็นแนวนอน <laughs> อย่าเพิ่งงงนะครับ ตอนนี้คือแสงนะครับแสงคืออยู่ตรงนี้นะครับ มีคนเข้าแวบมาดูแล้วก็ไปครับ <laughs> เราก็จะวาดไปเรื่อยๆครับ ปึ๊บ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  ไล่น้ำหนักกลางไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงเข้มนะครับไล่น้ำหนักกลางไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สังเกตนะแสงจะเข้าทางด้านขวานะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แสงสว่างสุดก็จะอยู่ช่วงนี้ครับสว่างสุด ตรงนี้คือช่วงสว่างสุดครับ ปึ๊บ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  ไล่น้ำหนักกลางไปก่อนนะครับไม่ต้องใจร้อนนะครับ ลงน้ำหนักเบาไปก่อนครับ โอกาสสวัสดีนะครับท่านที่เข้ามาชมนะครับวันนี้ผมจะมาวาดวงกลม แล้วก็การแรเงาครับ เป็นทักษะเบื้องต้นนะครับผม สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็เข้ามาดูได้ครับ ก็ดินสอก็ไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่นะครับก็ใช้ไปก่อนครับ น้ำหนักเข้มนะครับจะอยู่ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้วาดรูปครับผม นี่ก็ตัดต่อทำ YouTube ครับไม่ค่อยได้วาดรูป แล้วก็เลี้ยงน้องด้วยครับ ก็เลยได้ มีเวลาว่างก็เลยมาลองทดสอบการ สอนนะครับสอนการแรเงาเบื้องต้นของวงกลมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับน้ำหนัก ตรง วัตถุที่อยู่ใกล้เงาจะมีตรงนี้ครับเข้มสุด ก็จะเว้นขาวไว้สักหน่อยเพื่อเป็น reflect ครับ reflect ก็คือแสงสะท้อนจากพื้นนะครับมากระทบกับวัตถุนะครับ พยายามไล่ไปครับพยายามเชื่อมน้ำหนักครับ การเชื่อมน้ำหนักจะให้มัน soft ขึ้นนะครับเพื่อมันจะเป็นขั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงาเงาจะอยู่ช่วงนี้ครับ จุดที่เข้มสุดก็จะเป็นช่วงเงา น้ำหนักที่หนึ่งก็จะเป็นน้ำหนักที่เข้มสุดนะครับ สังเกตดูนะครับ จะเริ่มไล่เงาออกไปนะครับ แสงเข้าด้านซ้ายด้านขวาครับด้านขวา แสงจะยิงตรงมาเนี่ยครับ เงาก็จะสาดมาตรงนี้ครับ อันไหนที่เกินมาก็ลบออกไปครับ อันนี้เกินมาก็ค่อยลบออกไป เงานี้เอาให้เข้มเลยนะครับเงา จะมี3น้ำหนักครับเข้มกลางซอฟ1 2 3น้ำหนักมี3น้ำหนักครับ แต่ก็จะเข้มอยู่ น้ำหนักที่1ที่2ที่3
พอก่อนได้ไหม
ตอนนี้ก็ไม่มีใครเข้ามาดู เราก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ นี่ไลฟ์อยู่บ้านครับ เป็นการสอนวาดวงกลมเบื้องต้นนะครับ การแรเงาด้วย ปกติน้ำหนักจะมี9น้ำหนักครับตอนนี้ผมคัดมาให้เหลือ5น้ำหนักนะครับ จะได้เร็วขึ้น ตรงนี้จะเข้มมากนะครับตรงนี้ พยายามเก็บเส้นนะครับ การแรงเงาก็จะมีหลายแบบนะครับตอนนี้ผมจะเล่นเป็นเส้นนะครับการเก็บเส้น อันนี้ก็จะเป็นน้ำหนักช่วงกลางนี่ก็จะเป็นน้ำหนักกลางครับพยายามเชื่อมน้ำหนักนะครับอย่าให้เป็นขั้นนะครับ ปึ๊บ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  วันนี้ก็อากาศร้อนมากครับ โอ้โดนป่วน <laughs> เอามาป่วนนะครับ
น้องก็อยากเข้ากล้องนะคะ มาเล่น
ตรงนี้ก็จะเป็นเงาเข้มสุด พยายามกดครับตรงนี้ น้ำหนักยิ่งเข้ม ก็ ภาพจะมีความลึกเข้านะครับมันจะมีความลึก ยิ่งเข้มยิ่งลึกครับ แล้วก็จะเชื่อมน้ำหนักที่2 ตรงนี้ก็ไม่มีใครเข้ามาดู เหงาเหลือเกินไม่มีคอมเมนต์เลยครับ สังเกตช่วงที่ติดต่อกับเงานี่จะเป็น reflect ครับ ตรงนี้จะเป็น reflect พยายามเก็บเส้นให้เรียบร้อยนะครับ จิกปล่อยจิกปล่อยครับ จะเป็นเส้นสวยครับ สังเกตตรงที่จุดที่แสงสว่างนะครับ มันจะไม่สว่างเลยนะครับ มันจะมีน้ำหนักอยู่ในความสว่าง ถึงจะมีความสว่างมันก็มีน้ำหนักอยู่ในนั้นนะครับ สังเกตดีๆนะครับ จุดที่สว่างที่สุดก็คือจุดที่ใกล้แสงมากที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็จะไล่เป็นน้ำหนักนะครับ ถึงจะสว่างแต่ก็ยังมีน้ำหนักครับ น้ำหนักสว่างที่สุดจะอยู่ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ยางลบช่วยนะครับ เพื่อให้สว่าง น้องก็อยากมาร่วมด้วย จุดสว่างที่สุดจะอยู่ช่วงนี้ครับ ส่วนที่ใกล้กับแสงมากที่สุดนะครับ จะเป็นช่วงนี้ครับ นี่ก็ไล่น้ำหนักขึ้นไปครับ ตรงนี้ก็จะเข้มหน่อยครับอยู่ ใกล้เงา ตรงนี้มันจะไม่โดนแสง มันก็จะเชื่อมน้ำหนักตรงที่สว่าง ให้มันมีความ ซอฟต์นะครับ สังเกตตรงนี้จะเป็นขาวๆนี่จะเป็นรีเฟล็กครับแสงสะท้อนจากพื้นเข้าวัตถุครับ นี่ครับ ก็เสร็จแล้วครับการวาดวงกลมและการแรเงานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ